สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์ แล้ววันนี้แม่นายก็มีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่นายจะมาชวนเพื่อนๆมาทำครีม หรือว่าเซรั่มบำรุงผิวตอนกลางคืน ด้วยส่วนผสมที่มีเบบี้ออยล์นะคะสำหรับสูตรนี้เป็นสูตรสำหรับฟื้นฟูสภาพผิวเรานะคะสำหรับใครที่มีผิวหน้าแห้งกร้าน ผิวหน้าแก่ก่อนวัย หรือว่ามีริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นรอยตีนกา หรือว่าผิวหน้าหมองคล้ำนะคะ ไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยค่ะ บอกเลยว่าสูตรนี้ทำง่ายมากๆเลยค่ะก่อนที่จะไปชมคลิปเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่นายรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีการทำได้เลยค่ะ
สูตรนี้นะคะเราจะใช้เป็นเจลว่านหางจระเข้นะคะสำหรับตัวนี้นะคะแม่นายจะใช้เป็นเจลว่านหางจระเข้สดนะคะใครที่จะใช้เป็นเจลว่านหางจระเข้สำเร็จรูปก็ได้นะคะสำหรับตัวแม่นายนะคะแม่นายว่าตัวเจลว่านหางจระเข้สดอะค่ะเขาจะมีความแบบเคลือบผิวได้ดีกว่านะคะและก็ตัวเจลว่านหางจระเข้สดนะคะจะเป็นแบบปลอดสาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะสูตรนี้เราจะใช้เป็นเจลว่านหางจระเข้สดประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะถ้าเพื่อนๆใช้เป็นเจลว่านหางจระเข้สดนะคะให้ปอกเปลือกตัวว่านหางจระเข้นะคะออกให้หมดนะคะไม่ให้มีสีเขียวๆนะคะเสร็จแล้วก็นำไปล้างด้วยน้ำเปล่าประมาณสัก หนึ่งถึงสอง น้ำนะคะให้เมือกตัวสีเหลืองๆนะคะหมดออกไปก่อนนะคะ สูตรนี้เราจะใช้เป็นเจลว่านหางจระเข้สองช้อนโต๊ะนะคะสำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นน้ำผึ้งนะคะสำหรับน้ำผึ้งนะคะเขาจะช่วยเรื่องลดการอักเสบของผิวต่อต้านริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาเรื่องฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่เป็นต้นเหตุของการเกิดสิวด้วยนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะเราจะใช้น้ำผึ้งแค่ครึ่งช้อนชาเท่านั้นนะคะ สำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะเติมเป็นเบบี้ออยล์ลงไปนะคะหรือใครที่จะใช้เป็นน้ำมันผิวอื่นๆก็ได้ค่ะสำหรับตัวน้ำมันผิวหรือเบบี้ออยล์นะคะเขาจะช่วยเรื่องเก็บกักความชุ่มชื้นให้แก่ผิวต่อต้านริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาสาวที่มีอายุ สามสิบ ขึ้นไปนะคะแม่นายแนะนำให้เติมเติมพวกน้ำมันผิวต่างๆค่ะเวลามาร์กผิวนะคะเขาจะช่วยเรื่องลดความแห้งกร้านของผิวลดผิวแก่ก่อนวัยด้วยค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะเราจะใช้เบบี้ออยล์ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ ส่วนผสมต่อไปเราจะเติมเป็นวิตามินซีสำหรับบำรุงผิวลงไปนะคะเร่งผิวให้ขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะแล้วก็จะช่วยเรื่องลดฝ้ากระและจุดด่างดำได้ดีมากๆเลยค่ะสูตรนี้แม่นายจะเติมหนึ่งช้อนชานะคะแต่ถ้าใครไม่มีไม่ใส่ก็ได้นะคะ สูตรนี้นะคะเนื้อครีมเขาจะแบบเนื้อครีมที่เนียนมากๆเลยนะคะแล้วก็เป็นเนื้อครีมที่สวยมากๆเลยค่ะ
สำหรับสูตรนี้นะคะสามารถใช้เป็นครีมบำรุงผิวก่อนนอนได้เลยนะคะใช้นะคะเพื่อนๆสามารถทาครีมบำรุงตัวอื่นๆไว้ได้เลยนะคะและสามารถใช้ครีมตัวนี้นะคะมาทาทับอีกรอบเลยค่ะสูตรนี้นะคะเขาจะช่วยเรื่องเคลือบผิวเราได้ดีมากๆเลยนะคะและจะช่วยเรื่องต่อต้านผิวแห้งกร้านต่อต้านผิวแก่ก่อนวัยและลดริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาเราได้ดีมากๆเลยค่ะ ตัวเนื้อครีมที่เหลือนะคะ เพื่อนๆสามารถเก็บใส่ในกระปุกเก็บไว้ในตู้เย็นได้ประมาณ ห้าถึงสิบ วันนะคะ เพื่อนๆก็ค่อยๆทำนะคะ อย่าทำทีละเยอะถ้าหมดแล้วค่อยทำใหม่ค่ะใครที่มีผิวบางแพ้ง่ายให้ทดสอบก่อนใช้ด้วยนะคะ การที่ทาครีมสูตรนั้นๆไว้ที่ใต้ท้องแขนหรือตรงข้อพับนะคะทาทิ้งไว้ประมาณสักสิบนาที ถ้ารู้สึกว่าไม่แสบไม่คันก็สามารถใช้สูตรนั้นๆได้ค่ะ และสูตรนี้ทำเป็นประจำทำทุกวันนะคะ สามารถสลับสับเปลี่ยนกับสูตรอื่นๆทำได้เลยค่ะ และคลิปนี้แม่นายหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ